คิดดูสิ ในโลกที่เศรษฐกิจเติบโตอย่างต่อเนื่องแต่ก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและคำถามใหญ่หลวงรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ประจำปี 2025 ได้จุดประกายการสนทนาที่น่าตื่นเต้นและอาจทำให้คุณสงสัยว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจจริงๆแล้วเป็นเพื่อนหรือศัตรูของเรา แต่ก่อนอื่นมาดูกันว่าทำไมรางวัลนี้ถึงสำคัญขนาดนี้และมันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับอนาคตของนวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลงอ่านต่อไปเพื่อค้นหาคำตอบที่อาจทำให้คุณเปลี่ยนมุมมอง ราชบัณฑิตยสถายสราชแห่งสวีเดนได้ประกาศมอบรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ประจำปี 2025 ให้แก่ผู้เชี่ยวชาญทั้ง 3 คนได้แก่โจเอล โมคี ฟิลิป อากีออน และปีเตอร์ โฮวิตด้วยผลงานวิจัยที่เจาะลึกถึงแนวคิดการเติบโตทางเศรษฐกิจผ่านนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆและสิ่งที่เรียกว่าการทำลายล้างเชิงสร้างสรรค์ซึ่งเป็นกระบวนการที่เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาทำลายสิ่งเก่าที่ไร้ประสิทธิภาพเพื่อเปิดทางให้กับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ตามรายงานจากรอยเตอร์ โจเอล โมคีชาวอเมริกันเชื้อสายอิสราเอลและศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยนอร์ทเวสเทิร์นในสหรัฐอเมริกาได้รับครึ่งหนึ่งของรางวัลในขณะที่ฟิลิป อากีออนศาสตราจารย์จากวิทยาลัยเดอฟรองและอินเซียดในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสรวมถึงมหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์ลอนดอนในอังกฤษและปีเตอร์ โฮวิตศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยบราวน์ในสหรัฐอเมริการ่วมกันแบ่งครึ่งหนึ่งที่เหลือการประกาศนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาและถือเป็นการปิดฉากรางวัลโนเบลสำหรับปีนั้นอย่างสมบูรณ์ งานวิจัยของทั้ง 3 คนนี้ชี้ให้เห็นว่าเทคโนโลยีไม่เพียงแต่สร้างผลิตภัณฑ์และวิธีการผลิตใหม่ๆเท่านั้นแต่ยังแทนที่สิ่งเก่าที่ยุ่งยากหรือเสียหายด้วยสิ่งที่ดีกว่าส่งผลให้มาตรฐานการครองชีพความสุขภาพและคุณภาพชีวิตโดยรวมของมนุษยชาติดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดราชบัณฑิตยสถายสราชแห่งสวีเดนซึ่งเป็นผู้ดูแลรางวัลนี้ย้ำว่าความก้าวหน้าดังกล่าวเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเพิกเฉยได้และเป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้กับปัญหาเศรษฐกิจถดถอยที่เคยเป็นบรรทัดฐานเกือบตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์ แต่นี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจไม่เห็นหรือมองข้ามไปการเติบโตทางเศรษฐกิจไม่ใช่เส้นทางที่ราบรื่นเสมอไปเพราะมันมักมาพร้อมกับความเสี่ยงและผลกระทบที่ซ่อนอยู่ แม้ว่านักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่จะเห็นว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นแรงขับเคลื่อนความมั่งคั่งและความก้าวหน้าแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่แข็งกร้าวว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงความเหลื่อมล้ำซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญที่รางวัลโนเบลเศรษฐศาสตร์ปี 2024 ได้รับรางวัลจากดารอน อาเซโมกลู ไซมอน จอห์นสันและเจมส์ โรบินสันงานของพวกเขาแสดงให้เห็นว่าประโยชน์จากนวัตกรรมเทคโนโลยีมักตกไปอยู่ในมือของกลุ่มชนชั้นนำที่มีอำนาจทำให้คนทั่วไปได้รับประโยชน์น้อยลงและนี่คือจุดที่อาจจุดประกายข้อถกเถียงเราควร อมรับการเติบโตแบบนี้หรือไม่แม้ว่ามันจะสร้างความมั่งคั่งให้บางกลุ่มแต่กลับเพิ่มช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน นอกจากนี้ยังมีข้อโต้แย้งที่รุนแรงเกี่ยวกับความยั่งยืนของการเติบโตทางเศรษฐกิจภายใต้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มนุษย์ก่อขึ้นและการเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมลองนึกภาพดูสิว่าถ้าเราไล่ตามการเติบโตที่ไม่สิ้นสุดแต่แลกมาด้วยโลกที่ร้อนขึ้นและทรัพยากรที่ลดลงจะเป็นการตัดแขนตัดขาที่ตัวเองหรือเปล่า นี่คือประเด็นที่หลายคนยังโต้เถียงกันอย่างดุเดือดและอาจทำให้คุณคิดว่าเราควรหันไปเน้นที่การเติบโตที่เขียวและยั่งยืนมากกว่านี้หรือไม่ รางวัลโนเบลอันทรงเกียรตินี้ ซึ่งเดิมเรียกว่ารางวัลธนาคารกลางสวีเดนเพื่อรำลึกถึงอัลเฟรดโนเบลเป็นรางวัลสาขาสุดท้ายของปีและมีมูลค่า 11 ล้านโครนสวีเดน ประมาณ 40 ล้านบาทไทย มันไม่เพียงแต่เป็นการยกย่องนักวิจัยเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตือนให้โลกตระหนักถึงภัยคุกคามต่อการเติบโตที่ต่อเนื่อง และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป ผู้ได้รับรางวัลปีนี้ยังได้เน้นย้ำถึงความท้าทายจากนโยบายการค้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ผู้นำสหรัฐอเมริการวมถึงการปฏิรูปการศึกษาระดับอุดมศึกษาของรัฐบาล ซึ่งถูกมองโดยบางคนว่าเป็นการโจมตีต่อเสรีภาพทางวิชาการโมคี ซึ่งได้รับครึ่งหนึ่งของรางวัลศึกษาว่าเหตุใดมนุษยชาติจึงร่ำรวยและมีชีวิตที่ดีกว่าบรรพบุรุษมากนัก เขาแสดงความกังวลว่าสหรัฐอาจสูญเสียตำแหน่งผู้นำในการวิจัยและศึกษาวิทยาศาสตร์ภายใต้การนำของทรัมป์การโจมตีการศึกษาระดับสูงและการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของรัฐบา หาและปัจจุบันอาจเป็นการเตะเข้าประตูตัวเองครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์หรืออย่างน้อยก็ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงของจีนที่ห้ามการวิจัยและการสำรวจ โมคีกล่าวกับรอยเตอร์มันเป็นการทำลายตัวเองที่ขับเคลื่อนโดยการเมืองที่ไม่เกี่ยวข้องโดยสิ้นเชิง แต่พอคิดดูสินี่ไม่ใช่แค่ความเห็นข้างเดียว รัฐบาลทรัมป์โต้แย้งว่าสหรัฐเป็นผู้สนับสนุนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์รายใหญ่ที่สุดในโลกและมาตรการต่างๆจะช่วยลดความสิ้นเปลืองเพื่อส่งเสริมนวัตกรรมนี่คือจุดที่อาจจุดประกายข้อถกเถียง การเมืองควรเข้ามาแทรกแซงวิทยาศาสตร์หรือไม่และนโยบายของทรัมป์จริงๆแล้วจะเป็นการรักษาหรือทำลายความก้าวหน้า ภาษีศุลกากรกลายเป็นอุปสรรคต่อการเติบโต รางวัลนี้ประกาศออกมาในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญโดยหลายคนคาดหวังว่าปัญญาประดิษฐ์ AI จะจุดประกายการเติบโตใหม่ๆแต่ยังเน้นย้ำถึงความเสี่ยงเชิงกลยุทธ์สำหรับยุโรปที่อาจตกเป็นรองสหรัฐและจีนในเทคโนโลยีแห่งอนาคต อากีออนกล่าวว่าการลดโลกาภิวัตน์และการเพิ่มอุปสรรคด้านภาษีศุลกากรเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตเพราะตลาดที่ใหญ่ขึ้นยิ่งทำให้มีโอกาสมากขึ้นในการแลกเปลี่ยนความคิดถ่ายทอดเทคโนโลยีและการแข่งขันที่เป็นธรรม สิ่งใดก็ตามที่ขัดขวางการเปิดกว้างคืออุปสรรคต่อการเติบโต ดังนั้นผมจึง มองเห็นเมฆดำกำลังก่อตัวขึ้นในขณะนี้ผลักดันให้เกิดอุปสรรคต่อการค้าและการเปิดกว้าง เขากล่าว อากีออนยังเรียกร้องให้ยุโรปเรียนรู้จากสหรัฐและจีนซึ่งทั้งสองประเทศได้ค้นพบวิธีประสานนโยบายการแข่งขันและนโยบายอุตสาหกรรมเข้าด้วยกันในยุโรปภายใต้นโยบายการแข่งขันเราต่อต้านนโยบายอุตสาหกรรมทุกรูปแบบอย่างมากผมคิดว่าเราจำเป็นต้องพัฒนาไปในทิศทางนั้นและหาวิธีที่จะประสานนโยบายอุตสาหกรรมในด้านต่างๆเช่นการป้องกันประเทศสภาพภูมิอากาศปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีชีวภาพเขาอธิบายเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกถึงตัวอย่างเช่นการที่สหรัฐและจีนใช้เงินสนับสนุนอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเพื่อรักษาความแข็งแกร่งในการ แข่งขันโลกยุโรปอาจต้องปรับตัวเพื่อไม่ให้ตกขาดลอย โฮวิตยังวิพากษ์วิจารณ์นโยบายการค้าของทรัมป์อย่างหนัก เห็นได้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้จะขัดขวางนวัตกรรมโดยการลดสิ่งที่เราเรียกว่าผลกระทบต่อขนาด และการเริ่มต้นสงครามภาษีเป็นเพียงการลดขนาดของตลาดสำหรับทุกคน เขากล่าวว่าการพยายามนำงานด้านการผลิตกลับเข้าสู่สหรัฐอาจมีเหตุผลทางการเมืองแต่ไม่ใช่นโยบายเศรษฐกิจที่ดี เราเก่งเรื่องการออกแบบรองเท้าวิ่งแต่การปล่อยให้คนอื่นออกแบบเองจะดีที่สุด โฮวิตกล่าวซึ่งหมายถึงการที่ต่างประเทศอาจพัฒนานวัตกรรมที่ดีกว่าในบางด้านถ้าเราเปิดกว้าง และนี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องที่มีความขัดแย้งสูงสุด เราควรปกป้องงานในประเทศด้วยภาษีศุลกากรและนโยบายปิดกั้นหรือปล่อยให้โลกาภิวัตน์และการเปิดกว้างขับเคลื่อนนวัตกรรม คุณคิดอย่างไรกับมุมมองของผู้ได้รับรางวัลเหล่านี้ การเติบโตทางเศรษฐกิจควรยอมรับผลเสียเช่นความเหลื่อมล้ำและปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือไม่ และนโยบายของทรัมป์จะเป็นการช่วยหรือทำร้ายสหรัฐในระยะยาว แชร์ความคิดเห็นของคุณในความเห็นข้างล่าง เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย และอย่าลืมอ่านต่อเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม